ขออนุญาต
ขออนุญาต
อัญเชิญอัฐิ
อัญเชิญอัฐิ
รูป
รูป
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์หรือนายโรเบิร์ต
ของนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์
สายควัน
หรือนายโรเบิร์ต สายควัน
เข้าออกบ้านหลังนี้
เข้าออกบ้านหลังนี้
โดยสะดวกด้วยเทอญ
โดยสะดวกด้วยเทอญ
เปิดเข้าบ้านพี่จ๋าเรียก
ไปเปิดเข้าบ้านตัวเองเข้าบ้านเราเข้าบ้านเรา แล้ว
ขออนุญาต
ขออนุญาต
อัญเชิญอัฐิ
อัญเชิญอัฐิ
รูป
รูป
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์หรือนายโรเบิร์ต
ของนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์
สายควัน
หรือนายโรเบิร์ต สายควัน
เข้าออกบ้านหลังนี้
เข้าออกบ้านหลังนี้
โดยสะดวกด้วยเทอญ
โดยสะดวกด้วยเทอญ
เปิดเข้าบ้านครับเปิดเข้าบ้าน